เอาแล้วผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมก็ในวันนี้นะฮะเราจะมารีวิว iPhone 7 Plus นะครับในระยะเวลาประมาณ 3-4 เดือนนั่นเองนะผมนะซึ่งเครื่องนี้เนี่ยความจุอยู่ที่ 128 กิกนั่นเองนะผมนะสภาพก็ประมาณนี้เลยนะผมนะเบต้าแบตของตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับผ่านมา 4 เดือนก็ยัง 36% คือผมว่ามันไม่น่าตรงอ่ะจริงๆไม่น่าตรงนะครับผมโอเคสิ่งแรกที่ผมเจอสำหรับเครื่องนี้นะครับซึ่งได้บอกไปเลยอย่างน่าจะบอกแล้วแหละก็คือเซ็นเซอร์ตรงนี้นะครับผมนะใช้งานไม่ได้นั่นเองนะผมนะวัดแสงไม่ได้นะครับ แล้วก็กล้องหน้ากล้องหลังครับมีฝุ่นทั้งคู่เลยนะครับกล้องหน้าเนี่ยค่อนข้างที่จะมันเห็นได้ค่อนข้างยากกว่านะครับแต่ก็กล้องหลังเนี่ยผมเห็นเยอะนะแต่ว่าถ้าดูไกลๆอ่ะมันก็ดูไม่เห็นนะ ก็แปลกดีส่วน tele ครับกล้อง tele ก็เหมือนกันครับผม แต่มันก็มองยากเช่นกัน ก็ถือว่าไม่ได้กระทบอะไรมากมายนะครับแต่ว่าเวลาถ่ายอะไรที่เป็นหลอดไฟอ่ะอาจจะแบบเช็ดแล้วเช็ดอีกมันก็ยังไม่หายฟุ้งเพราะว่ามันมีฝุ่นติดนั่นเองนะครับ มันภาพมันจะฟุ้งๆเป็นเส้นๆนะ ทรงประมาณนั้นนะครับคือกล้องไม่ได้เสียแต่ว่ามันมีเศษฝุ่นเข้าไปนะครับผมส่วนเรื่องความจุนะครับ128 กิกในปี 2023 นะครับคือถ้าเกิดใครสายถ่ายวิดีโอเนี่ยบอกเลยว่าก็ยังเต็มอยู่ดีและนี่ก็คือ ความจำที่เหลือนะครับก็คือเหลือแค่ 3.21 กิกนั่นเองนะครับ128 กิกแล้วนะมีเพลงอยู่0เพลงนะผมแล้วก็วิดีโออยู่901 รายการนะครับแล้วก็รูปอีก 7,773 รูปกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็แอปพลิเคชันเพียงแค่ 20 เท่านั้นเองนะครับอันนี้น่าจะรวมเกมด้วยแล้วกันน่าจะรวมนะครับแต่ว่าในเครื่องนี้ ไม่มีเกมเลยนี่ว่า ในเครื่องนี้ไม่มีเกมเลยนะครับเรื่องการเล่นเกมเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่านะเหมือนกับ iPhone ทุกๆรุ่นแหละครับก็คือเครื่องร้อนก็คืองามไส้แน่นอนนะครับจาก frame rate 60 เฟรมนะครับถ้าเกิดเราเครื่องร้อนแล้วก็ชาร์จแบตไปด้วยนะครับ frame rate ที่ผมเห็นสูงสุดก็คือน่าจะ5ประมาณ5 frame rate นะครับมันไม่ได้ลื่นแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเครื่องร้อนนะครับแต่ว่าถ้าเครื่องเย็นๆเนี่ย ก็ประมาณสัก 50-60 เฟรมนะครับก็คงประมาณนี้แหละนะครับมันก็ไม่ได้นิ่งเอาจริงไม่ได้นิ่งเท่าไหร่นะครับอายุอานามก็เยอะแล้วนะครับ <laughs> ไม่ค่อยไหวแล้วแล้วก็อีกเรื่องนึงครับคืออันเนี้ยเป็นหน้าจอเทียบเนาะ ผม รู้สึกว่าความสว่างของหน้าจอเครื่องเนี้ยมันค่อนข้างที่จะน้อยมากๆเลยนะครับเนี่ยผมเปิดสุดแล้วนะครับมันไม่ค่อยสู้แสงเท่าไหร่นะครับ ถ้าเราปรับต่ำนี่คือมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับเนี่ยจะเห็นภาพสะท้อนผมแล้วเห็นไหมเห็นไหม <laughs> นั่นแหละนะครับ มันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยสู้แสงเท่าไหร่นะครับจอเทียบตัวนี้นะครับแต่ว่าสีสันเนี่ยค่อนข้างที่จะ จืดนิดนึงนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้แย่นะครับ contrast ก็ปกติเนาะส่วนลำโพงครับก็2ตัวนะครับลำโพงบนเสียงดีกว่าเยอะนะครับ <laughs> แต่ความดังไอ้นี่ดีอันนี้ดังกว่าเยอะนะครับ ส่วนโซเชียลมีเดียนะครับก็ลื่นๆปกตินั่นแหละครับ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันเกิดอีหยังอะไรขึ้นนะครับ อันนี้ iOS 13 นะครับ13.6 นะครับ คือมันมีปัญหาเรื่องหนึ่งนะฮะ ก็คือแอป Facebook ครับผม คือเวลาเราเข้าอ่ะ มันจะค้างแล้วมันก็เด้งออกนั่นแหละครับ วิธีแก้ก็คือลบแล้วโหลดใหม่ แล้วพอเข้าครั้งแรกอ่ะมันจะเข้างานใช้งานได้ปกตินะครับ แต่ว่าพอแอปปิดหรือไปปิดแอป หรือระบบมันปิดเองอะไรเงี้ย เข้าใหม่เหมือนเดิมครับ <laughs> ก็ทำวนๆอย่างนี้แหละนะครับ ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะ ไม่รู้เป็นที่ iOS หรือเปล่า เพราะว่าผมไปอ่านหลายคอมเมนต์หรือว่าหลายโพสต์หลายอะไรเงี้ย ผมก็เจอบางคนนะครับ 6s Plus อัปเดต iOS จาก 14 มาเป็น 15 หาย <laughs> คือพูดง่ายอัปเดต iOS เวอร์ชันล่าสุดของระบบในเครื่องที่อัพได้นะ หายหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยผมก็ลำบากเหมือนกันนะฮะ <laughs> ลำบากมาก แต่เครื่องเนี่ยที่ผมถ่ายเนี่ย SE 2นะครับใช้ iOS เวอร์ชัน16 เนาะมันสามารถอัปเดตเป็น iOS 17 ได้ ก็ไม่เห็นจะมีปัญหาเลยนะครับ มันก็ยังเข้าใช้งานได้ปกตินะครับ ก็งงดีเรื่องนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ว่าจะแก้ตอนไหนด้วยนะครับ ส่วนแบตเตอรี่นะครับ ถ้าใช้งาน 1 วันนะครับผม กราฟประมาณนี้เลยครับ คือยังไงเนี่ยต้องชาร์จ ระหว่างวันแน่นอนครับ ชาร์จระหว่างวันแน่ เพราะว่าเนี่ยเห็นปะผมใช้แค่ไม่กี่ชั่วโมงอ่ะมันก็ลดปุ๊บปุ๊บปุ๊บเหลือแค่นี้แล้วนะครับ จาก 100%นะครับผมนะ ซึ่งถ้านับกันดูดีๆ อันนี้ผมใช้ตลอดเลยนะตั้งแต่ตอนเช้านะผมประมาณตี 5นะครับตี 5แล้วน่าจะหมดตอน 20%ประมาณ 8:30มั้งที่ผ่านมานี่แหละนะครับ <laughs> โอเค ประมาณนั้นแหละครับ เรื่องแบต อันนี้แบตมันอาจจะเสื่อมด้วยแหละ มันเลยหมดเร็วขนาดนี้นะครับผม ก็ไม่ซีเรียสนะครับผม อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ iPhone 7 Plus ในปี 2023 นะครับผมนะ สำหรับการใช้งาน 3 เดือนถึง 4 เดือนนะครับผม โอเค บ๊ายบายครับผม